สวัสดีจ้ายายจาไมก้า พาม่วน มื้อนี้เห็นหยังตาทองจ้า
มาจับเดี๋ยวเนี่ยจะมาเก็บผัก หนึ่งป้าด้วยพี่น้อง
เก็บผักหนึ่งป่าเลยจ้าเด้อ
มาเก็บผักไปหนึ่งป้าพี่น้อง
ผักหยังล่ะสาว
ต้องเอื้อนยอด
โอ้ย
ปลาอีหลำ
ขางเฮือนเด้อจ้าเด้อ เก็บแถวนี้เลยจ้า โอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้มื้อคืนฝนตกอยู่ได้อยู่โอ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเขียวชะอุ่มงามเลย มื้อนี้ ไห้
เก็บเอา
เก็บเสาเก็บเก็บให้มันหลายๆเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บมาเด้อ เอ้ยเขาก็งามเจียวชะอุ่มเลยนะ โอ้ยก็ได้ยินเสียงเครื่องเขาตัดขยาตัดหยังเลยเด้อ ให้งัวให้กล้วยเขาโอ้ย มื้อนี้ก็กุ้มอีกเด้อพี่น้องเด้อ จ้า จ้าทองเก็บเก็บเถอะเก็บพ่อละไปเอา อันนี้ไหม
ยังบ่ค่อยงามพี่น้อง
สารบ้านนาจังซี่แหละบึงเขาเขียวชะอุ่ม เจ้าเก็บดอกแค่อุ้ย เก็บเถาเก็บ นี่ซอยตะไคร้ อันนี้ป้ามาไว้พี่เพิ่งเถาปลา ปลา
ปลานิ่น
ปลานิลใหญ่ตาทองไปหวาน ข้างสระยายบัตร เด้อจ้าเด้อ นี่จ้านี่ นี่นี่ เด้อนี่พวกผัก
ใส่เครื่องแล้วเด้อพี่น้องใส่ยัดแล้วเด้อพี่น้อง
ผักเอ้ยอันนี้ ใช้ยัดอ่ะเอาผัก
ยัดทิ้งไข่
เดี๋ยว
กระเทียม
เออ ยายจะเอา ผักหยังตัวนี้เท้า ห้อง ผักอีลำห้อง ตัวนี้ผักอีลำยายห้องอันนี้นี่ผักอีลำ ห้อง ใช่ค่ะ หน่วยมันเด้อจ้านี่หน่วยมันจ้า ยอดนิยม กินแล้ว หายโรคหายไข้โรคเก่าโรคหยังก็หายเก็บแขนเก็บขาดีจ้า นี่ จ้า ตอนนี้ยายก็สิเอาปลา ลง ผักแค่ ยายล้างมาไว้เลยยายก็จะเอาใส่ ตะทองแล้วก็ เอาใส่ตะทองว่าจะไปใส่ไปแต่งตัวให้หลานไปโรงเรียน เอานี่จ้าเด้อเดี๋ยวผักตัวนี้ เดี๋ยวผักกาดนี่ยายจะเอาไว้ใส่ในหลังเออน่าอร่อยน่าเกลียดน่ากินเด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นอยู่ไสล่ะ
เนี่ย ทอง เอาใส่ไผ่ที่แถว ทองใส่หมก ใส่ เออ น่าแสบน่ายังมาเลิก อันนี้พี่น้องเอ้ยยายใส่หม้อไว้
ใส่หม้อแล้วพี่น้อง ปิด
มันสุกแล้วก็จังเอาสิ
ปิดชึ่งเด้อพี่น้อง
กิน
ปิดฝาชึ่งไว้
ไปทางใดก็บ่ได้คือเก่าเนาะพี่น้อง ฝนก็พ่วมตกตกก็บ่มีน้ำ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
จังซี่ล่ะพี่น้อง
เฮ็ดกิน
คนพาม่วนเฮ็ดกินกับฟ้อนนำจังซี่เนาะ จังซี่เลย
นี่ก็ย่ายพวกพี่กิม ตาทองก็ไม่อยู่ตาทองออกไปนา ยายคั่วเองตาทองมาแต่หน้าแล้วให้ตั้ม ยายคั่วแล้ว
มาตำพริกเด้อพี่น้อง
เออ สวัสดีจ้า <laughs> ยาย เห็นหน้ายายเนาะ
โอ้สวัสดีครับแฟนครับทุกคนสวัสดีครับ
คันช่วงนี้ แฟนคลับทุกคนคันช่วงนี้บ่มีคนตอบคอมเมนต์ให้เด้อจ้าช่วงนี้ ค่ะค่ะอันนี้ร้านเรียนออนไลน์ร้านบ่มีเวลาตอบคอมเมนต์คันอันนี้ก็ อันนี้ก่อนจังสิได้ตอบเด้อจ้าเด้ออย่าเว้าอย่าเว้ายายเด้อ อ่านหนังสือบ่ออกหลานบ่อยู่ หลานเรียนออนเออแล้วบอกว่าไปเอา
หลานอยู่อยู่ เขาเรียนไปเรียนออนไลน์
เขาเรียนออนไลน์ บ่ได้ตอบก็จะว่าเด้อจ้าเด้อ รักแฟนคลับทุกคนเด้อจ้าเด้อ ยายก็ลงหนาลงหลังจังซี่เลยจ้า
เอาหน้าเอาหลังเลยเนาะพี่น้อง ว่าแต่ผู้ใดคือกันล่ะ
คันบ่ได้ตอบคนเป็นช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เออ สุกแล้ว ยายก็สิกินตัวนี้ตาทองเรามักสดเด้อจ้าเด้อนี่ สุกแล้วยายก็สิกินน่ากินเด้อลูกหลานเอ้ย แฟนคลับทุกคนเอ้ยมันเด้อมากินกับยายเด้อ ยายก็สิกินหิวแล้วบัดนี้กินข้าวก่อน
ยายบ่กินข้าวหลาย ยายวะ
มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวมาเด้อ คอมเมนต์คัน อันนี้ตอบบ่หมดก็อย่าบอกกันเด้อเด้อ ให้ร้านตอบไปเรื่อยๆเลยจ้า คันร้านมีเวลา ตอบบ่ไปบ่หมดบ่หยังก็ขอโทษขออภัยเด้อคอมเมนต์ ติดต่อไปเรื่อยๆยายบ่ฮู้หนังสือเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าว
เขาแล้วพี่น้อง ได้แล้วว่าเราสอบแต่บักพริกแดง ตบดังป๊อเลย เราบ่สอบโต๊ะตั้มแล้วว่า สอบตัวแรกเลยสิเอามาให้เล่าอ่า ได้ ได้มาตัวแดงเนาะ
คือจังหัวใจขอแล้วแต่ว่า อีตรง โมเมนต์ของพี่แดง ตักกะแตน
แล้วก็แต้นด้วย
อืม
เขาเอื่นตรง
มามาสิกินมือ
คนลาวเขาเอื่นแต่ว่าอีตรง
มาเอาเด็กมากินใหญ่ๆเลย
อืม อืมแซ่บแซ่บด้วยพี่น้องก็อนุญาต
กินมือก็แสบอืม อืมนั่น
ก็อนุญาตที่นี่
เดี๋ยว โอ้ยเจ็บดิ ผักเปื่อยๆยายแก้วดีอยู่ ยายก็บอกพี่บอกสี่บอกบอกอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ยาย นี่ <laughs> อย่าเบื่อยายเร็วเด้อ ยายรักทุกคน
เดี๋ยวครับสดซอกระเซาะได้พี่น้อง
คอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ก็สิตอบไปเรื่อยๆแหละ เวลาเขาไม่ไล่อ่านหนังสือบอกเนาะก็ต้องให้อาศัย ร้าน อืม
ผักสดเซาะพี่น้อง
อืม ทำยังไงในเสาพัก เปื่อยดิ มันแสบเลยมึง อาหารเกิด จากพระ พี่น้องยายบาทเขาวานเขาก็ให้ด้วยจ้า กินกับตาเขาเหรอ อืม
ว่าถือว่า
อืม นี่มัน
เรียมมือหรอกพี่น้องมาติด
อืม
ว่าสั่นว่าตีหลาย
อืม อืม เอาคำยังไงต่อคำยังไง แซ่บแซ่บ ผักกับเปื่อย หวานของกันเลย มาเด้อทุกผู้ทุกคนมาเด้อสาวเจ้ย อืม มันจะคิดปันยังไง
อยากกินเขาแอลคือเด็กหน่อยได้ใหญ่
หืม
เร็วๆเร็วๆคนละ
หืม
อืม
ตัวนี้เขาหยัง ป้าแหงป้า มาจะได้สาวตื่น ยังลูกหน่อยฝากมาให้คือน้อยลูก เดี๋ยวกิน
อืม อืม ผักกระชอกชอบ
มาเด้อ กำหนึ่งป้า น้องสาวอื่นถาม อืมไม่พัก เดี๋ยวพี่น้องมั่งเนี่ย
เออ
ได้กินอ่างไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ ให้หายโรคหายภัยทุกคนอย่าให้โรคไข้มาเกิดมาไก่มาใกล้ ให้อายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนโรคโควิดก็อย่ามาไก่มาใกล้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้ลูกให้ไผ่มือทุกคน